ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองให้ความเห็นเกี่ยวกับคดีการบริหารจัดการน้ำ ซึ่งมีผู้ที่เป็นกรรมการเนี่ยครับทั้งที่ส่วนฝ่ายการเมืองก็จะมีท่านรัฐมนตรียุติธรรมแล้วก็ผม ฝ่ายข้าราชการประจำก็จะมีท่านปลัดกระทรวง4กระทรวง คือกระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกระทรวงยุติธรรม นอกจากนั้นก็ยังมีผู้บริหารในสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับมีท่านเลขาธิการคณะรัฐมนตรีท่านผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเลขาธิการสภาพัฒน์ ผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุดโดยมีท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นกรรมการและเลขานุการ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้มีการประชุมคณะทำงานภายใน เพื่อเตรียมข้อมูลเตรียม เอกสารเรื่องราวต่างๆสำหรับการประชุมของคณะกรรมการ ซึ่งจะนัดประชุมในวันศุกร์พรุ่งนี้ครับเวลา 9 นาฬิกา ในวันพรุ่งนี้ท่านเลขาธิการนายกเดินทางตามท่านนายกไปต่างประเทศไม่ได้เข้ามาประชุมด้วยนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรียุติธรรม ท่านติดในส่วนของพบกับข้าราชการของท่านนะฮะแต่ว่าทางอัยการซึ่งทำคดีเนี่ยจะมาด้วย ก็ขออนุญาตเรียนนะครับว่าหน้าที่ของคณะกรรมการชุดนี้ก็คือการศึกษาคำพิพากษาศาลปกครองกลาง และเสนอแนะแนวทางการดำเนินการโครงการบริหารจัดการน้ำต่อไป สิ่งที่รัฐบาลตั้งใจเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของโครงการบริหารจัดการน้ำ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ นะและเป็นเรื่องเร่งด่วน ที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมใหญ่ ขณะเดียวกันก็ดูแลนะครับว่าในช่วงที่ หน้าแล้งเนี่ยทำอย่างไรจะมีน้ำกินน้ำใช้ตลอดปีทำอย่างไรที่จะให้พื้นที่เพาะปลูกซึ่งแต่เดิมเนี่ยครับไม่อยู่ในเขตชลประทานได้อยู่ในเขตชลประทาน โครงการตรงนี้เป็นโครงการที่รัฐบาลเนี่ยตั้งใจทำแล้วก็พยายามจะทำให้ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายมากที่สุด นะเพราะว่าผู้ที่เข้ามาร่วมในการทำโครงการนะมีทั้งฝ่ายการเมืองมีทั้งฝ่ายข้าราชการประจำ ทุกคนเนี่ยนะครับไม่มีใครที่คิดจะไปฝ่าฝืนกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะก็ตั้งใจทำตามกฎหมายเพียงแต่ว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับความเห็นในการตีความกฎหมายอาจจะมีความแตกต่างกันได้ แม้แต่คำพิพากษาศาลปกครองกลางเนี่ยก็ยังมีท่านผู้พิพากษาเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยซึ่งก็เห็นแตกต่างกัน นะแต่ว่าในส่วนของคนทำงานตั้งแต่ท่านรองปลอดประสบนะครับท่านปลัดธงทองและผู้ที่เกี่ยวข้อง ตั้งใจทำตามกรอบของกฎหมายที่สุดเท่าที่ทำได้ นะแล้วก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการกลั่นกรองที่จะมาเสนอแนะครับว่าในการดำเนินการต่อไปนั้นนะจะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะตามรัฐธรรมนูญและสอดคล้องกับคำพิพากษาของศาล ได้อย่างไร ก็ขออนุญาตเรียนในส่วนตรงนี้ก่อนนะครับเชิญท่านมีคำถามใช่ไหมครับ ครับ
พรุ่งนี้ที่ประชุมเนี่ยจะได้ข้อสรุปเลยนะครับว่า
เรื่องข้อสรุปนะครับในคำแนะนำเนี่ยพรุ่งนี้คงยังไม่ได้ข้อสรุปเพราะเป็นการประชุมกรรมการครั้งแรก จะสรุปเลยนะครับว่าเสนอแนะอย่างไรเนี่ยคงไม่ใช่ นะแต่ว่า ในเรื่องโครงการเนี่ยผมเรียนได้นะครับว่าโครงการการจัดการน้ำนั้นเนี่ย รัฐบาลต้องดำเนินการต่อไปแน่นอนแต่จะดำเนินการอย่างไร ให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญกฎหมาย และคำพิพากษานะครับ อย่างถูกต้องที่สุด ที่ผ่านมาผู้ที่ปฏิบัติทั้งหลายก็เชื่อมั่นนะครับว่าท่านได้ดำเนินโครงการต่างๆเนี่ยถูกต้องตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายมาแล้ว แต่เราก็จะถามรายละเอียดทุกทั้งหมดนะครับที่ได้มีการทำมาว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เท่าที่ผมได้ทราบเนี่ยนะครับข้อมูลต่างๆอย่างบางครั้งที่ทางศาลท่านอ้างอิงออกมาเนี่ย นะว่ายังไม่ได้ทำตรงนั้นตรงนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องก็อ้างเหมือนกันว่านะครับได้มีการทำไปแล้ว นะแต่ว่าหลายอย่างที่บอกได้ทำไปเนี่ยอาจจะไม่จะอยู่ในสำนวนหรือไม่ในอีกเรื่องหนึ่ง นะครับเพราะว่าคือถ้าศาลท่านถามเนี่ยนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องก็คงจะได้เอาข้อมูลต่างๆเสนอศาลแล้ว แต่คดีนี้เนี่ยไม่มีการเรียกว่าในชั้นของการพิจารณาเรื่อง คุ้มครองชั่วคราวเนี่ยมีการ ให้ท่านรองปลอดประสบนะครับให้เจ้าหน้าที่ของเราไปให้ถ้อยคำ แต่ในชั้นการพิจารณาคดีเลยเนี่ยไม่มี นะเพราะฉะนั้นบางประเด็นเนี่ยนะครับศาลท่านเราไม่ทราบท่านต้องการอะไรเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็อาจจะไม่ได้เตรียมข้อมูลเป็นเอกสาร นะครับส่งก็ได้นะแต่ต้องไปดูว่า ข้อมูลเอกสารทั้งหลายเป็นอย่างไร ขณะนี้นะครับหน่วยงานผู้รับผิดชอบกับทางอัยการมีหน้าที่ต้องพิจารณาประเด็นนี้ว่าจะอุทธรณ์หรือไม่ แต่เมื่อมีคณะกรรมการกลั่นกรองขึ้นมานะเราก็คงจะช่วยให้ความเห็นด้วยนะครับว่าในความเห็นของเราเนี่ยเรื่องการอุทธรณ์เราเห็นอย่างไร แต่โดยปกติการทำงานในคดีต่างๆไม่มีคณะกรรมการกลั่นกรองอย่างเรื่องนี้ ก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานต้นสังกัดเจ้าของเรื่อง กับทางอัยการผู้ทำคดีครับ ว่าท่านเห็นควรที่จะต้องอุทธรณ์หรือไม่ ยังไม่ได้พูดกันในเรื่องการอุทธรณ์ครับนะเพราะว่าเราต้องรวบรวมข้อมูลเอกสารสำนวนต่างๆก่อน เราไม่สามารถจะไปบอกได้นะครับจากคำพิพากษาว่าควรอุทธรณ์หรือไม่ต้องดูในสำนวนประกอบด้วยและความเห็นของผู้ที่ได้ทำคดีมาตั้งแต่ต้น
เกี่ยวกับไอ้โครงการน้ำเนี่ยรัฐบาลต้องรับผิดชอบต่อประชาชน แล้วส่วนที่ออกมาคัดค้านเนี่ยเขารับผิดชอบต่อใคร ในเมื่อรัฐบาลก็ยื ยันบอกว่ารัฐบาลเองก็ไม่ต้องการทำผิดกฎหมาย ปัญหาว่าองค์กรเหล่านี้เป็นฝ่ายที่ถ่วงความเจริญหรือเปล่าหรือยังไง
คือเราถืออย่างนี้นะครับว่ารัฐบาลมีหน้าที่นะครับที่จะต้องทำเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำ นะหลังจากเกิดมหาอุทกภัยเมื่อปี 2554 เนี่ย ถ้ารัฐบาลไม่ทำอะไรแน่นอนครับว่าพี่น้องประชาชนทั้งหลายเนี่ยนะครับคงไม่มีใครที่จะยอมรับได้รัฐบาลก็ต้องทำอย่างเต็มที่นะครับแล้วขณะเดียวกันการที่ทำเพื่อพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมแล้วก็จากฝนแล้งแล้วในส่วนของการลงทุนต่างๆเนี่ย นะ ที่เราต้องการอาศัยการลงทุนจากต่างประเทศนักธุรกิจที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยส่วนหนึ่งที่เขาห่วงในขณะนั้นก็คือเรื่องว่าจะน้ำจะท่วมใหญ่อีกหรือเปล่า ถ้ารัฐบาลไม่ทำอะไรความเชื่อมั่นตรงนี้ก็จะหายการลงทุนก็จะไปจากประเทศไทยซึ่งมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยมีผลกระทบต่อรายได้ของพี่น้องชาวไทยนะสิ่งที่รัฐบาลได้ทำไปก็สร้างความเชื่อมั่นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่รัฐบาลมีหน้าที่ต้องทำและตั้งใจทำแต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็จะไม่ ไปคิดหรอกนะครับว่าท่านที่คัดค้านเนี่ยนะครับท่านคิดจะทำอะไรนะเราถือว่าในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยนะครับถ้าท่านมีเหตุผลต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ถือว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะคัดค้านและเราก็ฟังไม่ใช่เราไม่ฟัง นะการคัดค้านทั้งหลายถ้ามีเหตุผลเราก็ฟังแล้วพยายามจะทำนะครับให้สอดคล้องถ้าเกิดท่านอ้างสิ่งที่ถูกต้องตามหลักวิชาการตามกฎหมายเราก็พยายามทำให้สอดคล้องกับสิ่งที่ท่านอ้างถึงแม้ไม่ไปฟ้องคดีก็ตามนะครับ
ในส่วนของรัฐบาลเอง ยืนยันได้ไหมว่าไม่ขาดความรอบคอบในการที่เอาโปรเจกต์ ขนาดใหญ่นี้ออกมา
การทำโครงการอย่างนี้ไม่สามารถทำโครงการเป็นชิ้นๆได้ครับจะไปบอกว่าทำเฉพาะคันกั้นน้ำตรงนี้แล้วจะแก้ปัญหา อุทกภัยได้เป็นไปไม่ได้ นะมันต้องทำทั้งระบบเพราะฉะนั้นในแต่ละระบบเนี่ยก็จะมีในลุ่มน้ำแต่ละลุ่มน้ำมันต้องทำหลายๆอย่างพร้อมๆกัน ถึงจะแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมหรือปัญหาน้ำแล้งได้ ซึ่งเป็น กระบวนการที่ประเทศไทยเราก็ไม่เคยทำมาก่อน นะแนวทางอย่างนี้เราไม่เคยทำมาก่อนเพราะฉะนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายก็พยายามคิดอย่างรอบคอบที่สุดครับว่าจะทำอย่างไรนะถึงจะมีโครงการอย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วสมบูรณ์ที่สุด ก็เป็นการกระทำแบบนี้ครั้งแรกนะแต่เขาพยายามทำอย่างให้ดีที่สุดให้ถูกต้องตามกฎหมายที่สุดนะครับ ในส่วนของกรณีของพระราชบัญญัติเงินกู้นะครับเพื่อจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมและขนส่งนั้นเนี่ย ก็มีประเด็นที่ออกมาทางสื่อนะครับอย่างแรกที่บอกว่าจะขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ ในส่วนขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คงเป็นประเด็นที่บอกว่าเป็นการจ่ายเงินแผ่นดินนะโดยไม่อยู่ในกฎหมายพระราชบัญญัติว่าโดยวิธีการงบประมาณพระราชงบประมาณรายจ่ายหรือไม่ตรงนี้เรียนได้นะครับว่า ถ้าขัดรัฐธรรมนูญประเด็นนี้ไม่ขัดแน่นอน เพราะว่าเงินที่กู้มาเนี่ยนะครับเขาไม่ถือเป็นเงินแผ่นดิน นะไม่ถือเป็นเงินแผ่นดินแล้วก็มีการกู้เงินทำนองนี้ล่ะนะครับมาหลายครั้งหลายรัฐบาลแล้ว ไม่มีประเด็นปัญหานะครับว่าขัดรัฐธรรมนูญเพราะเงินที่กู้มาเขาไม่ถือว่าเป็นเงินแผ่นดินเพราะฉะนั้นก็สามารถจะใช้จ่ายนะตามพระราชบัญญัติที่ว่าได้ ในส่วนความคิดเห็นข้อที่ท่านศาสตราจารย์ดร.คณิต ณ นครประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายนะท่านได้ให้ความเห็นไว้ เรื่องของการรับฟังความคิดเห็นการที่จะต้องทำอะไรตามขั้นตอนกฎหมายมีการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมต่างๆรัฐบาลทำอยู่แล้วนะครับตรงนั้นทำแน่นอนครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์คณิตด้วยนะครับที่ได้กรุณาเตือนนะครับกรุณาแนะนำ เพราะรัฐบาลในการทำโครงการอะไรเนี่ยกฎหมายที่เกี่ยวข้องเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรต่างๆนะต้องปฏิบัติตามอยู่แล้วครับ
อาจารย์ก็มาบอกว่าฝ่ายภายใน7 ปี 7 ปีของโครงการฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบ ถึงการใช้เงินได้
จะบอกว่าฝ่ายนิติบัญญัติไม่สามารถตรวจสอบการใช้เงินได้นะไม่ใช่แน่นอนครับ เพราะฝ่ายนิติบัญญัตินั่นเองเนี่ยนะครับมีอำนาจนะครับที่จะสอบถามนะครับที่จะติติงที่จะตั้งกระทู้หรือแม้กระทั่งไม่ไว้วางใจรัฐบาล ใช่ไหมการที่ฝ่ายนิติบัญญัติมีคณะกรรมาธิการจะตรวจสอบจะเรียกไปถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยเงินที่กู้มาเนี่ยนะครับคุณใช้ทำอะไรไปคืบหน้าไปแค่ไหนนะใช้อย่างไรเนี่ยทำได้อยู่แล้วครับไม่มีปัญหาอะไรเลย นะเพราะช่วงแรกในการที่ฝ่ายนิติบัญญัติให้พิจารณาพระราชบัญญัติเรื่องการกู้เงินก็ตรวจสอบแล้วว่าตัวพระราชบัญญัตินี้เป็นอย่างไร นะตรวจสอบโดยสภาผู้แทนราษฎรนะซึ่งรัฐบาลถึงแม้จะมีเสียงข้างมากแต่ก็มีฝ่ายค้านอยู่ ตรวจสอบโดยวุฒิสภาซึ่งรัฐบาลเองไม่ได้มีสมาชิกวุฒิสภาอยู่เลยนะครับ ตรวจสอบโดยสองสภา ก่อนที่จะไปกู้เงินได้ หลังจากกู้เงินมาแล้วกระบวนการทางฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งสามารถตรวจสอบรัฐบาลทำได้ตลอดเวลา
ท่านคะอาจารย์คณิตมองว่ามันอาจจะเข้าลักษณะของการใช้เงินเกินกว่าเหตุไม่สมแก่เหตุ แล้วก็เห็นว่าควรจะลดวงเงิน
ตรงนี้เป็นเรื่องของความจำเป็นนะครับซึ่งฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยนะครับสสสวทั้งหลายท่านเป็นผู้พิจารณาอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นผู้พิจารณาอยู่ในขณะนี้สสสวทั้งหลายซึ่งถือเป็นผู้แทนของประชาชนเป็นผู้พิจารณาเรื่องนี้อยู่ครับ
ก็ยังย้ำว่าทางรัฐบาลยังมั่นใจว่าไม่เข้ามาตราไม่ขัดต่อมาตรา169
ไม่ขัดหรอกครับเพราะไม่ใช่เป็นกรณีของเป็นเงินแผ่นดินครับแล้วที่ผ่านมาการกู้เงินแบบนี้เนี่ยมาใช้ในการทำแบบนี้ทำกันมาหลายรัฐบาลแล้วไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลนี้นะครับรัฐบาลอื่นท่านก็ทำครับ ที่ผ่านมาไปดูสิครับพระราชบัญญัติต่างๆให้กู้เงินมีมาหลายรัฐบาลเยอะแยะไปหมดแล้ว ขออนุญาตไม่พูดถึงรัฐบาลอื่นนะครับเดี๋ยวก็จะบอกว่าพาดพิง แต่มีครับไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่มีพระราชบัญญัติกู้เงินแล้วมาใช้แบบนี้
แล้วอย่างโครงการนี้หลายฝ่ายกลัวว่ามีการทุจริตมีการโกงเนี่ยจริงๆออกมานะ นอแนะเนี่ยตรงนี้รัฐบาลทำยังไงให้มันโปร่งใสหรือว่าให้มันชี้แจงประชาชนได้ว่ามันไม่มีทุจริต
คือรัฐบาลต้องการทำโครงการต่างๆเนี่ยนะครับ ให้โปร่งใสที่สุดท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ประกาศไปเมื่อเร็วๆนี้เห็นไหมครับเรื่องที่ทำอย่างไรที่จะให้พี่น้องประชาชนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างให้โปร่งใสที่สุด ในการทำงานต่างๆเนี่ยมีผู้ที่เกี่ยวข้องมากมายนะครับทั้งฝ่ายการเมืองฝ่ายข้าราชการประจำ นะ รัฐบาลเองเนี่ยถือว่าถ้าเกิดพี่น้องนะครับประชาชนนะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายเจ้าของ เงินภาษีอากรทั้งหลายรวมทั้งสื่อมวลชนได้ช่วยกันสอดส่องช่วยกันดูเนี่ยก็เป็นหูเป็นตาให้รัฐบาลเพิ่มขึ้น นะครับพบตรงไหนไม่ถูกไม่ต้องเราจะได้ดำเนินการ แต่กระบวนการในการที่จัดนะครับให้โปร่งใสมีการประมูลกันเปิดเผยแข่งขันกันโดยปกติก็สมควรนะครับที่จะได้ ราคาต่างๆเนี่ยนะครับที่ดีที่สุด
ท่านรองครับเคยมี การพรบเงินกู้ที่มีการคืองบผูกพันกับหลายๆรัฐบาลแบบนี้เคยมีไหมครับ
เคยมีที่ผูกพันนะครับแต่ว่าจะผูกพันขนาดไหนนั้นเนี่ยนะครับ นานขนาดไหนผมไม่แน่ผมไม่อาจ จะมีข้อมูลตรงนี้นะครับแต่ว่าในการที่ทำเนี่ยกู้แล้วมาใช้หลายปีเนี่ยมีอยู่ครับ แม้กระทั่งพรบเงินบางอย่างขณะนี้นะครับรัฐบาลชุดนั่นนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ก็ยังมีการใช้เงินในโครงการต่างๆของรัฐบาลชุดเดิมๆอยู่นะครับ ยังมีอยู่เนี่ยยังมีโครงการต่างๆที่คามาถึงบัดนี้ก็ยังมีอยู่ ครับถ้าไม่มีคำถามอื่นนะครับขอบพระคุณนะครับปิดการแถลงข่าวครับ